นี่ ส้มตีนวัวโคขุน สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องกุ้งพากินแบบบ้านมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำมะคุ่งเนาะจ้าละกะอันนี้จ้าพี่น้องส้มตีนงัวเนาะจ้า ส้มตีนวัวโคขุนของพี่บ่าวแดงแซ่บนัวเนาะจ้าพี่น้องเอ้า นี่จ้า แบบเป็นกระปุกเลยเนาะจ้าพี่น้อง นี่แพ็กเกจ ซีลมาอย่างดีจ้าพี่น้องอืม แต่บักหลาย เดี๋ยวกุ้งขออนุญาตเทน้ำออกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะพี่น้อง นี่ ส้มตีนวัวโคขุน ของพี่บ่าวแดงแซ่บนัวนะจ๊ะพี่น้อง ในบากหลายอันนี้คือสองกระปุกนะจ๊ะพี่น้อง มาได้จ้าแซ่บๆนำกันคุณนะ อือหือมากหลาย มาจ้าพี่น้องบัดนี้ กินกับตำมะฮุง เผ็ดๆจ้ะ ผมผัก ผมผักบัว อืม นึกผักเอาเดียว ผักกระเดา แซ่บ อืม สดเบิ่ง เปิดจะนัวเข้ากัน อืม อืม นัว เอามาหุงตำเองจ้ะพี่น้อง อืม กระเทียม บดอันบดหน่วยบดในเลย อืม ใส่กับน้ำนัวๆ กับอันบักพริกก็แซ่บจ้ะพี่น้อง อืม ช่วงนี้หนาวจ้ะพี่น้องอากาศหนาวกลางคืนก็หนาว กลางเว็น ลมจ้ะพี่น้อง บ่ค่อยหนาว ญ้อนว่ามีแดดหน่อยหนึ่งกลางคืนผัด เย็นเย็น สองกระปุก ถ้าอยากกินเนาะจ้ะพี่น้อง สั่งไปได้นะจ๊ะพี่น้องที่เพจ นี่จ้ะ บ่าวแดงแซ่บนัวเนาะจ้ะพี่น้องทักไปหาอ้ายเพิ่นได้เลยเนาะจ้ะไผอยากกิน กระปุกหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องแปดสิบบาทตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่เนาะจ้ะพี่น้องตอนกุ้งซื้อนะ และบากหลายจ้ะพี่น้องตอนใหญ่พร้อม เอาไว้กินกับข้าว ก็แซ่บอื้อห่วงตอนนี้คือสินึบๆกรึบๆคัก อืม อืม ตอนว่างหันกรึบๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหมากหุ่งหรือตำบักพริก พริกหลายแรง อืม หลาย สดใส่กัน อืม ใส่ใส่ตัวเนี่ย ตำบักหุ่งก็แซ่บ หนาวๆอยากซักแห้งพู้นล่ะจ้ะพี่น้องตอนแลง จังมื้อก็หนาวหนาว อืม แม่ง หนาวจ้ะพี่น้องเริ่มหนาวเพราะว่ามันลมมาจาก อยากอันค่ำๆบ่มีตะเว็นก็บ่มีแดดก็อยากหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง เอาเลยนะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะจ้ะ ตำบักหุ่งนะจ้ะเผ็ดๆเลยจ้ะพี่น้องบักพริกแห้ง อือหือ กับส้มตีนงัวนะจ๊ะพี่น้องส้มตีนงัวโคขุนนะจ๊ะของพี่บ่าวแดงแซ่บนัวนะจ๊ะพี่น้องใครอยากกินก็ทักหาอ้ายเพิ่นได้นะจ๊ะพี่น้องแซ่บนะจ๊ะมันได้หลายพร้อมที่ตอนใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง กินกับข้าวเนาะจ๊ะ แกมหมักพริกหรือว่ากินกับตำหุ่งแบบนี้ก็แซ่บนะจ๊ะพี่น้องใครอยากกินก็ทักไปหาอ้ายเพิ่นได้เนาะจ๊ะ อันนี้แปดสิบบาทเนาะจ๊ะพี่น้องมีโปรโมชั่นพร้อมเนาะจ๊ะ ตอนที่กุ้งซื้อเนาะจ๊ะพี่น้องมีโปรโมชั่นจังใดก็ทักไปถามอ้ายเพิ่นได้เนาะจ๊ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าพี่น้องมักเนาะจ๊ะฝากพี่น้องคือเก่าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาจ้ะเนาะมื้อนี้เนาะจ๊ะกุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ